สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านนะคะ จะมาตรวจหน้างานบ้านลูกค้าอยู่ที่อำเภอโนนศิลานะคะอ่าใครที่อยู่ใกล้แถวนี้นะคะ อยากจะมาดูฝีมือหรือว่าอ่าหน้างานของเราจริง ๆ ก็มาดูที่บ้านหลังนี้เลยนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถึงขั้นตอนการอ่า ทำหน้างานอะไรแล้ว วันนี้จะมาตรวจหน้างานนะคะ ในส่วนของงานอ่าฉาบเนาะงานก่องานฉาบแล้วก็มุงหลังคาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะส่งมอบหน้างานนี้ให้กับขั้นตอนของงานฝ้านะคะอ่าคนที่จะรับสร้างบ้านนะคะสบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ดาวจะตรวจหน้างานแทนเจ้าของบ้านเพื่อความสบายใจอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนของงานอ่าโครงหลังคามุงหลังคาเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาตรฐานทุกขั้นตอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดอ่าแผ่นสถานความร้อนของซีโคนะคะ เอส ซี จี เลยนะคะ งานดีงานฝีมืองานมาตรฐานไม่มีการลักไก่แน่นอนและในส่วนของงานฉาบนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าทุกขั้นตอนเราใช้ช่างฝีมือเฉพาะด้านเลยนะคะ วันนี้ตรวจใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้าน เพื่อความสบายใจนะคะ ให้แวะเข้ามาดูหน้างานจริง ๆ ก่อน และติดต่อคุณแม่ดาวได้เลยนะคะ สร้างจบงบไม่บานปลายแล้วก็มาตรฐานแน่นอนค่ะ